กราฟแท่งเทียนนะครับ หรือ candlestick นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น candlestick ซึ่งภายในกราฟแท่งเทียนที่เราเห็นกันนะครับ ภายในกราฟแท่งเทียนที่เราเห็น จริงๆแล้วนะครับ มันคือราคาของสินค้านั้นๆ ที่เคลื่อนที่ตามปริมาณการซื้อขาย ภายในช่วงเวลาก็คือกรอบเวลา ที่เราเลือกดูนะครับอ่ะหมายความว่ายังไง หมายความว่า ตัวหนึ่งแท่งที่เราเห็นเนี่ย มันคือจะมีกรอบเวลาเป็นตัวกำหนดครับ โดยที่การเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับปริมาณการซื้อขายนะครับว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีการซื้อเยอะหรือมีการขายเยอะกว่านะครับ ก็เป็นพื้นฐานของกราฟที่เราเห็นนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างนะครับ